สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe นะครับผม วันนี้นะครับผมมีนัดที่จะไปดูหนังที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ตอน ทุ่มครึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ 6:48 แล้วนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่ามีเวลาเดินทางเพียงแค่ 40 นาทีนะครับ นิดๆนะครับผม จากนี้ไปสามย่านมิตรทาวน์จะทันไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โดยจุดสตาร์ทเนี่ยจะอยู่ที่ MRT สิรินธรนะครับ ตรงแยกบางพลัดนะครับผม ไป เราไปด้วยกัน ตอนนี้เนี่ยพูดตรงๆว่าเรามีเวลาน้อยมากนะครับในการเดินทาง ซึ่ง ถ้าใช้ รถยนต์นะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าต้อง โชคดีประมาณหนึ่งนะ ไม่เจอรถติดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ พูดตรงๆว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไปได้นะครับผม แต่วันนี้อยากขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าไปนะครับ ตัว Ninebot Max G2 เราก็เริ่มจากตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม ถนนจรัญสนิทวงศ์ แต่ขี่กลางคืนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะครับ ไม่ว่าจะรถติดนะครับ หรือว่ารถโล่งนะครับ ส่วนใหญ่ คือมันไม่โล่งก็ติดไปเลย มันไม่มีรถกลางๆอะครับ แต่ถ้ารถโล่งอย่างเงี้ยเราก็สบายเลยนะครับผม ข้ามปิ่นเกล้าแป๊บเดียว ถึง แล้วแถมไม่พอเราไปด้วยความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็พูดได้ว่าสบายๆ 40 นาที 40 นาทีนะครับ จะทันไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้างหน้าตรงนี้ก็ติดนิดนึงนะครับ ตามภาษาแยกแถว นี้เลยนะครับผม เพราะมันมีรถออกทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา ครับเราไปต่อ จากตรงนี้ก็ยาวๆเลยครับ ดูแล้วน่าจะไม่มีรถติด ข้อดีนะครับจากที่ไปลองขี่ Ninebot Max G2 มา หลายทีแล้วเนี่ยครับแม้กระทั่งทริปยาวๆรีดจนแบตเกือบหมดเนี่ยครับก็พบว่าตัวรถเนี่ยครับมันทำความเร็วได้35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงนะครับผม แต่ถ้าแบตมันลงต่ำกว่า 40% นะครับผมมันจะมีปัญหานิดหน่อยก็คือความเร็วมันจะตกนะครับเหลือประมาณ25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยน้ำหนักเท่าผมนะประมาณ70 โลนะครับ ก็เลยยังติดปัญหาตรงนี้อยู่ แต่ไม่เป็นไรครับจากตรงนี้ระยะทางก็ cover อยู่แล้วนะครับ ไปกลับน่าจะประมาณ20กว่าโล เอาจริงเวลาใช้ พาหนะไฟฟ้านะครับ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรดี เนี่ยเอาพาหนะไฟฟ้าแล้วกันนะครับผมก็คือ มันจะ มีการต้องวางแผนหน่อยหนึ่งนะครับในการเดินทาง เพราะว่าแบตเตอรี่ก็สำคัญนะครับแบตเตอรี่เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับ พาหนะไฟฟ้าเพราะถ้าแบตหมดก็คือ ลำบากมากในการเดินทางครับโอเคเรามาถึงแยกอรุณอมรินทร์ละ จากตรงนี้นะครับไปต่อ ขึ้นสะพานปิ่นเกล้าไปเลยนะครับ เราชาร์จแบตมา 100% เนี่ยค่อนข้างสบายใจนะครับผมอย่างหนึ่งนะครับประมาทไม่ได้ก็คือเวลาใช้พาหนะไฟฟ้าเนี่ยครับเราควรจะชาร์จแบตให้เต็มไว้ตลอดนะครับผม เพราะบางทีเนี่ยเราเดินทางฉุกเฉินนะครับหยิบไปใช้ได้มันก็ไม่เสียไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางนะครับที่จะไปไม่ถึง เอาละครับ จากตรงนี้นะครับขึ้นสะพานปิ่นเกล้า ให้รถใหญ่ไปก่อน ความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยครับมันจะเป็นทางลาบนะครับแต่เวลาขึ้นสะพานปิ่นเกล้าอย่างเงี้ยมันชันมากๆนะครับผมตอนนี้ความเร็วก็จะมาอยู่ที่ประมาณ 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับ 30 แล้วครับ ตรงนี้ชันมาก 29 นะครับความเร็วมันจะตกมาหน่อยนึง แต่ว่ามอเตอร์มันรีดได้สูงสุดคือ 9,000 วัตต์เลยนะเอ้ยมอเตอร์มันรีดได้สูงสุดคือ 900 วัตต์เลยนะครับผมก็เรียกว่า เร็วอยู่นะครับ ตรงมาตรงนี้ก็เป็น 35 แล้วครับ ตรงนี้ก็ตรงยาวๆเลย วันนี้รถไม่ติดนะครับผม วันอังคาร รถไม่ติดไปได้สบายๆ แต่ว่า อยู่เลนซ้ายไว้ตลอดนะครับ ตรงข้างหน้าเราก็ ไปทางราชดำเนินครับ เดี๋ยวเราไปเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวกันนะครับเราเข้าซ้าย เดี๋ยวเราไปเลี้ยวขวาตรงนู้นนะครับตรง สะพานมอร้องไห้นะครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะไปทางยศเสหรือว่าจะไปทาง หัวลำโพงดีนะครับผม ทั้งคู่ไปได้หมดนะครับแต่ว่าต้องไปคิดตรงโน้นอีกทีหนึ่ง แต่จากตรงนี้ไม่ยากครับเดี๋ยวเราไปตรงประมาณแยกแมนศรีแล้วค่อยคิดก็ได้ ไปครับ จากตรงนี้เราน่าจะไปติดไฟแดงอีกทีตรง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วเราไปต่อครับ ทำเวลากันนิดนึงเพราะว่าจากเนี่ยไปถึงสามย่านมิตรทาวน์ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นไปได้นะครับมอเตอร์ไซค์ แต่สกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ เคยทำคลิปนะครับ พานั่งรถใต้ดินไปนะครับ นั่ง MRT นะครับ จากตรงเนี้ย จากแยกบางพลัดนะครับไปก็ได้อยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่เคยเห็นภาพการขี่เท่าไหร่ใช่ไหม โอเคเราก็ ขี่ไปนะครับจากนี้ไปเลย ไป จากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราพยายามขวาไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทางสะพานมอร้องไห้ครับ เลนโน้นเขาให้เขาไป ทางที่เราไปนะครับจะเป็นทางลัดหมดเลย นะครับเป็นทางตรง Ninebot Max G2 เนี่ยพอมีไฟเลี้ยวมันก็ใช้สบายนะครับให้สัญญาณบนถนนได้สะดวกมากเลย แต่โอเคว่าความเร็วแรงเนี่ยอาจจะสู้มอไซค์ไม่ได้นะครับ รถเล็กกว่าด้วยแต่ความคล่องตัวเนี่ยกินขาด ตรงนี้นะครับ เราเลี้ยวไป แยก แมนสี อยู่ซ้ายไว้ก็ได้นะครับเพราะข้างในเป็นไฟแดงอยู่นะครับ อ้อขับขี่กลางคืนนะครับอย่าลืมเปิดไฟหน้าด้วยนะครับ เปิดไฟหน้าเปิดไฟหมวกให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็กระเป๋านะครับติดพวกแถบสะท้อนแสงไว้ด้วยก็ดี เดี๋ยวตรงนี้ครับเราต้องคิดละว่า จะไปยังไงต่อนะครับ จะตรงไปหรือจะไปทางขวาตรง สะพานยศเสดี ถนนแบบนี้นี่กับมอเตอร์ไซค์นี่เอาเรื่องนะ เขาขูดพื้นหน้าถนนออกนะครับแต่ว่า ninebot Max ก็เอาอยู่นะครับลุยได้สบายๆ ไม่ค่อยมีปัญหากับล้อสกูตเตอร์เท่าไหร่แต่มอเตอร์ไซค์มีแน่นะครับ ตรงยาวเลย ข้างหน้าไฟแดงพอดีนะครับเดี๋ยวเราเข้าเลน ขวาไปเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาน่าจะดีกว่านะครับ ตรงไปเดี๋ยวแยกตรงนู้นนะแยกพงพระรามมันจะยากหน่อยนึงนะครับ เราเลี้ยวเนี่ยเราเลี้ยวขวาง่ายกว่า จากตรงนี้ครับ เลี้ยวขวาไปทางหัวลำโพงนะแล้วก็ ตรงไปสามย่าน ทีเดียวเลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับเปิดไฟที่ซ้ายไว้ เดี๋ยวเราไปวิ่งทาง safe เลียบหัวลำโพงดีกว่าครับเลียบทางรถไฟ ในมุมของผมเนี่ยครับ Ninebot Max G2 เนี่ยครับเวลาใช้งานเนี่ย บนถนนนะค่อนข้างมั่นใจขึ้นนะครับมั่นใจขึ้น เพราะว่า อุปกรณ์ต่างๆนะครับไฟเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยเขาให้มาหมดนะครับค่อนข้างปลอดภัยโช้คก็ดีครับเวลาเดินทางเนี่ย ถือว่าเยี่ยมแล้วไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าเราเปิดในแอปให้มันมีเสียงมันจะมีเสียงติ๊ดๆนะครับให้เรารู้ว่าเราเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้อย่างเงี้ยครับ ได้ยินเนาะ ประมาณนี้ครับ มันก็ safe นะครับกันเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ ตรงนี้ลมแรงใช้ได้ครับเราขี่ย้อนลมนะครับ ไม่ได้ดูเวลาเลยว่าตอนนี้เวลากี่โมงแล้วนะครับผมแต่ดูแล้วว่าน่าจะทันนะครับสบายๆเดี๋ยวไปทำคลิปสอนล็อกรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ห้างได้ดีกว่านะครับ ตรงนี้เราก็ ไปเรื่อยๆเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไป ลัดเลี้ยวขวานะครับข้างหน้านะครับ ตรงนี้ครับ จุดนี้เราก็ มาข้ามทางม้าลายนะครับ โอเคทางโล่งไปได้ เพื่อจะไป เข้าถนนพระราม 4นะครับ มาติดไฟแดงตรงนี้หน่อยหนึ่ง โอเค ไปได้อีกต่อหนึ่งนะครับ ไปสตาร์ทที่ถนน พระราม 4จุดนี้แหละครับที่เราจะตรงไปนะครับแล้วก็ถึงสามย่านมิตรทาวน์เลย ไปครับ ผมเซตการออกตัวเป็นช้าไว้นะครับ รถก็เลยออกตัวไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่แต่ก็ดีครับไม่ค่อยกระชาก ใช้แบบอันต้าแล้วมันแอบดึงพอสมควรเหมือนกัน เรามาติดไฟแดงตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ แยกมหานคร ให้รถใหญ่ไปก่อนนะครับ เราตาม รถเรามันไม่ได้เร็วพอที่จะไปตัดหน้าเขาได้นะไม่ปลอดภัย มันจะทำให้เขาชะงักอะครับ เวลาขี่สกูตเตอร์ก็ คิดถึงรถคันอื่นๆคิดถึงเพื่อนร่วมทางกันด้วยนะครับผม ย้ำเลยแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันนะครับหมวกกันน็อกอะไร safety ใส่ให้พร้อม ตรงนี้ตรงไปได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยข้างหน้าก็ ถึงแล้วนะครับสามย่านมิตรทาวน์ไวมาก มาถึงสะพานเหลืองละ จากตรงที่ออกมานะครับ 6:48 ตอนนี้นะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ20 นาทีนิดๆนะครับผม ไวอยู่นะ ไวอยู่ เดี๋ยวยังไม่ขึ้นที่จอดนะครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปหน้าสามย่านมิตรทาวน์หน่อยหนึ่ง เอาพูดตรงๆว่าถ่ายมาทำปกคลิปนี่แหละครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีที่ถ่ายหรือเปล่านะครับ ไปก่อน เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขึ้นแถวนี้ครับ ดูว่ามีที่ถ่ายรูปไหม โอเคได้อยู่ จากตรงนี้เดี๋ยวเราขี่ไปหาที่จอดรถดีกว่าครับ ตรงนี้นี่มีสกูตเตอร์ให้เช่าเพียบเลยนะครับ ครับ อ๋อเข้าที่จอดรถครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวไปจอดที่ชั้นจอดมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ น่าจะมีที่ล็อกอยู่ เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับ อ้าวขึ้นเลย ความเร็วในการไต่แรมตรงนี้นะครับอยู่ที่ 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ไม่เร็วนะครับแต่ว่าไต่ขึ้นได้ โอเค ประมาณนี้นะครับผม นี้เราเข้าได้เลยนะครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้า จอดตรงไหนก็ได้นะ เพราะว่ามันมีที่คล้องนะครับ มีซี่ลวดแบบนี้หมด เดี๋ยวเราไปตรงที่จอดที่มันไม่เกะกะมอเตอร์ไซค์คันอื่นดีกว่านะ ตรงนู้นมีที่จอดจักรยานอยู่ไป เรียบร้อยครับผม ก็เรียกว่าใช้เวลาไป 29 นาทีนะครับ ในการเดินทางจากบางพลัดมาถึงที่จอดรถ3ย่านมิตรทาวน์เลยครับทำเวลาได้ดีมากๆ ระยะทางนะครับที่ขี่มานะครับ ออกจากบ้านมาใช้ไป 11 กิโลเมตรนะครับผม ก็ดูสถิติวันนี้ก็ได้แรงด้วยครับ ได้ที่ 5 นะครับผมของวันนี้นะครับผมได้ที่ 5